บีบเลยบีบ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 
ตามมา
จะไปแล้วอะ
อะไรเหรอ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ร้องไห้ทำไมอ่ะ กันกันร้องไห้ทำไม
มันมาเสียงแหลมขนาดนี้กูจะร้องต่อยังไงดีเนี่ย
กันร้องไห้ทำไมอ่ะ กันร้องไห้ทำไมวะ มีใครก็ได้บอกทีกันร้องไห้ทำไม
ปิดน้ำตา
กันร้องไห้กันจะกลับเหรอ
จะอื้นให้แล้ว
กันจะกลับแล้วเหรอ
ไม่กลับเพื่อน
สะอื้น แรงขึ้นอีก หอบกำเริบแบบคุกเข่าลงไปกองกับพื้น ทุบพื้นดินว่าทำไม
กันกันดูคนนู้น
โกงตูดนี่
เห็นไหมบอกแล้วว่า
อะไร
พวกเราทำได้อยู่แล้วร้องไห้ในเวลาอันสั้น
ตกแล้วนะกัน กัน ตกแล้วร้องไห้
กันทีก็จะกลับแล้วนะ
เฮ้ย เอาอีกเหรอ
เอาดิ เอาดิ อันนี้ comedy
มึงส่งมา นี่มึงเป็นก้อนหินเลยเนี่ย มึงส่งแล้วมึงจะกลับแล้ว
วัดไงวัด skill
กูแฮะ
เฮ้ยสกปรก
กูร้องไปแล้วด้วยเมื่อกี้
กลับมา
ท็อปกำกับมาหน่อยท็อป
อันนี้เป็นซีนที่ทั้งสองคนเนี่ย เพิ่งเจอกันหลังจากที่ห่างกันมานานเหลือเกินทั้งสองคนเคยเป็นเพื่อนสนิทกัน เมื่อตอนประถมรู้สึกยังไงบ้างไม่เจอกัน
ไงผมไม่ไม่ไม่ได้เจอกันนานมาก
เตี้ยลงเยอะเลยพี่
ต่อดิ
ก็หยุด จ้องตากัน เขารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของทั้งคู่เมื่อเวลาที่ผ่านไป กันเริ่มจ้องมองไปดวงตาของพี พีเริ่มมีท่าทีสงสัย ว่ากัน กันนายเป็นอะไร กันก็คิดว่า เวลาที่ผ่านมา ที่เราไม่ได้ไปติดต่อไปเลย มันทำให้เขาคิดถึงพีมากเพียงไหน พี ที่เพิ่งกลับมาได้รับโทรศัพท์ จากแม่ของเขา
ฮัลโหลแม่
แม่เขาบอกว่าเธอต้องบินต่อไปเรียนกระทันหันตอนนี้เลย
ไปเรียนกระทันหันตอนนี้
พีเลยบอกความรู้สึกในใจกับแม่ไป
แม่ พี่ไม่อยากไป
ไม่ว่ายังไงพีก็จะไม่ไป
ไม่ว่ายังไงพี่ก็จะไม่ไป
พีเพิ่งได้เจอกับกันนะ
พี่เพิ่งได้เจอกับกันนะ
ทำไมถึงต้องไปตอนนี้ล่ะ
ทำไมถึงต้องไปตอนนี้
อยู่ไทยอีกสักเดือนไม่ได้หรือไง
อยู่อีกสักเดือนไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้กินกะปิเลย
ยังไม่ได้กินกะปิเลยอ่ะ
กันบอกว่าไม่เป็นไรแล้วเขาไปสวมกอด
ไม่เป็นไร ไปเถอะ
พวกเขาสวมกอดกันอย่างแน่นหนาและอบอุ่นเป็นเวลากว่าสิบปี และคำสุดท้ายที่เขาพูดจากกัน เขาถอยตัวออกมา จ้องมองเข้าไปในดวงตาและพูดพร้อมกันว่า ซาโยนารา พูดสิ พูดสิ นี่แผ่นดินญี่ปุ่นนะ
ซาโยนารา
แต่เขาก็ ไม่ชอบว่ะ
ไงต่อไงต่อ
แล้วเขาก็ดูดปากกันเดี๋ยวก่อน แล้วเขาก็บอกว่ารักษาตัวดีๆนะพี
รักษาตัวดีนะพี่
พีบอกว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรกัน
เมื่อเรากลับมา
เมื่อเรากลับมา
เราจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
เราจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากยิ่งขึ้นเดิม
การมองขึ้นฟ้า น้ำตาหลั่ง ยากนะในมึง
เอ้ยเป็นมีกันเดี๋ยวกระพริบตาพี่ รอให้ตาแห้ง
พียกเท้าซ้ายไปปาดน้ำตาของกัน
แป๊บหนึ่งอ่ะอันนั้นน็อกเลย
อะ
อันนั้นน็อกเลย
เอานะอ๋อ
กูน็อกเลยแหละอย่างนั้นอ่ะ
พียกมือซ้ายไปปาดน้ำตาของกัน ขยี้แก้มเบาๆแล้วบอกกันว่า โชคดีนะ
โชคดีนะ
เดี๋ยวเราจะซื้อกะปิมาฝาก
เดี๋ยวเราจะซื้อกะปิมาฝาก
เคยกินกะปิออสเตรเลียไหมล่ะ
เคยกินกะปิออสเตรเลียไหมล่ะ
กันก็ตอบไปว่ามึงรีบไปเถอะ
มึงรีบไปเถอะ
ซาโยนาระ adios
ซาโยระ adios
แต่เขาก็หันหลังกลับมา
กลับไป
หันหลังกลับไป ทั้งคู่โดยที่ไม่หันกลับมามองกันและกัน เดินช้ากว่านี้เดี๋ยวไกลเดินช้า เดินช้าเขาคิดในใจว่าหากเขาหันกลับมามองตอนนี้ หากเขาหันกลับมามองตอนนี้เขาคงจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ พีแอบหันกลับมามองกัน แต่กันไม่รู้พีหันกลับไป กันแอบหันกลับมามองพี แต่พีไม่รู้ แล้วหันกลับไป สิบปีผ่านไป
ไม่จบ มันจะไม่จบอ่ะ
เมื่อไหร่จบทีจบไม่ลงแล้วนะตอนนี้ เป็นฟอนต์ขึ้นสิบปีผ่านไป
มันมันต้องแพ้กันข้างบน
ก็จบเมื่อกี้สิอ๋อโอเคจบ
เย้
สิบปีผ่านไป กล้องแพนลงมาจากฟ้ามาที่สนามบินนาริตะนี่ฮาเนดะหรือเปล่าเนี่ย มาที่สนามบินฮาเนดะ
อันนี้คันไซ airport บางเมืองปังไปไหน
กล้องตัดมาอีกทีภาพแพนมาจากฟ้า มาที่การพบเจอกันของคนสองคนนี้ในชุดชุดเดิม
มันคนยังไงเนี่ย
เขาไม่ได้เจอกันมาสิบปี มีคำพูดมากมายที่เขาอยากจะพร่ำบอกกันและกัน เมื่อเขามาถึง เขาก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋าผม เขาก็พุ่งเข้าสวมกอดกัน
เอะอะมึงกอดกันอย่างเดียวเลย
หอมแก้มกัน แล้วก็บอกว่าพีเราคิดถึงนาย พีก็บอกว่ากันเราก็คิดถึงนาย
กันแล้วก็คิดถึงนาย
เราแอบฝันถึงนายตลอดเลย
แอบฝันถึงนายตลอดเลย
แต่แม่ก็โทรหาพีอีกรอบหนึ่ง
แม่อีกแล้ว โหแม่
แม่บอกว่า พี แม่ได้เตรียมพิธีแต่งงานไว้ให้พีแล้ว พีก็เลยบอกว่าทำไมพีถึงไม่มีสิทธิ์เลือกคนที่พีรัก
ทำไมพี่ถึงไม่มีสิทธิ์เลือกในคนที่พี่รักวะ
แม่ก็บอกว่ามันเป็นแบบนี้แหละตระกูลของเราต้องแต่งงานกับคนที่ร่ำรวย สูงหล่อขาวไม่เหมือนกันชุนวัฒน์ พีเลยบอกว่า
ไม่
พีจะแต่งงานคนที่พีรัก
พี่จะแต่งงานกับคนที่พี่รัก
แล้วพีก็วางสายเดี๋ยวนั้น แล้วหันหน้าไปบอกกับกันว่า กัน
กัน
ถึงแม้มันจะดูตลกไปหน่อย
ถึงแม้มันจะดูตลกไปหน่อย
เราห่างหายกันไปถึงสิบปี
เราห่างหายกันมาถึงสิบปี
แต่เรารู้
แต่เรารู้
ว่าเราคิดถึงนายตลอดเวลา
ว่าเราคิดถึงนายตลอดเวลา
และเราก็รู้
และเราก็รู้
ว่านายคิดถึงเราเช่นกัน
ว่านายคิดถึงเราเช่นกัน
คำถามที่เราจะถามต่อไปนี้
คำถามที่เราจะถามต่อไปนี้
อยากให้นายตอบตกลง
อยากให้นายตอบตกลง
กองแพนไปที่กัน
แม่ ตั้งกล้องให้ด้วย ระวังตกระวังตกเครื่อง
โอเค กันบอกว่ามันคืออะไรล่ะพี
มันคืออะไรอะพี่
พีก็ตอบไปว่า กองแพนกลับไปที่พี ไปส่งเราที่บ้านหน่อย
ไปส่งเราที่บ้านหน่อย
พีก็ <laughs> กันก็บอกว่า นี่เหรอที่จะถาม
นี่เหรอที่มึงจะถาม
สิบปีผ่านไป
สิบปีผ่านไป
มารับ
มารับ
จะให้ไปส่งที่บ้านแค่นี้
ให้ไปส่งบ้านแค่เนี้ย
โอเคก็ได้
โอเคก็ได้
แล้วพวกเขาก็เดินจากไปจากสนามบินคันไซ แล้วกลับบ้านอย่างมีความสุข
ทำไมมันจบอ่อนจังเลยวะ
มันแรงมาเยอะแล้วเดี๋ยวต้อง
มันแรงมาเยอะจบไม่คมเลยกูเล่นมาตั้งนานมึงจบไม่คมเลย
เตะเลย
จบไม่คมเลยมึงจบไม่คมเลย
จบยังไงอ่ะ
กูเล่นมานึกว่าจบห้ากว่านี้นี่กูไม่คุ้มเลยนี่ไม่คุ้มเลยฮะไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเลยจบยังไงเนี่ยฮะจบยังไง
ไม่ช่วยคิดได้มัน
จบยังไง
คิดได้แค่นี้อ่ะ
ไม่ใช่หรอ
คิดได้แค่นี้มันก็แบบหักมุม
จบไม่คมเลยจบจบ จบแค่นี้เหรอ
ไปอยู่รางเลื่อนเลยไป